ครับสวัสดีอีกครั้งครับก็มาดูตัวอย่าง ถัดไปของ เรื่องอัตราเร็วคลื่น คราวนี้ตัวอย่างนี้บอกว่า นักเรียนกลุ่มหนึ่งนะทำการทดลองแล้วก็สังเกต คลื่นดลหมายถึงว่าเอานิ้วจุ่มน้ำหนึ่งครั้ง นะคลื่นดลเนี่ยคือทำคลื่นลูกเดียว เอานิ้วจุ่มน้ำหนึ่งครั้งปุ๊บแล้วก็ให้คลื่นมันก็ขยายไปนะ ก็เกิดคลื่นวงกลมนะแต่ว่าแหล่งกำเนิดของคลื่นเป็นจุดนะเอาจากปากกาก็ได้จิ้มลงไปเอานิ้วก็ได้จิ้มลงไปในน้ำนะก็จะเกิดคลื่นเป็น วงกลม นะ ขึ้นในถาดคลื่นรัศมี ของคลื่นดล นะที่เวลาต่างๆเป็นไปดังกราฟ อันนี้นักเรียนก็ นะถ้าสมัยนี้ก็อาจจะง่ายนะก็กดถ่ายภาพนะถ่ายภาพไว้ทุกๆ2 วินาทีนะก็ถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพแล้วก็มาวัดนะด้วยโปรแกรมอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เขาก็ดูได้การทดลองมา ทีนี้ ข้อมูลก็บอกว่านักเรียนกลุ่มนี้ทำให้เกิดคลื่น ด้วยความถี่ 10 เฮิรตซ์นะอันนี้บอกความถี่มาให้ และบอกยอดคลื่น เขาบอกว่ายอดคลื่น2ยอดที่อยู่ใกล้กันมากที่สุดจะอยู่ห่างกันกี่เซนติเมตรนะคำถามนะครับอยู่ห่างกันกี่เซนติเมตร จากคลิปเก่าๆนะหรือจาก ที่ได้เรียนมาแล้วครับ ยอดคลื่น2ยอดที่อยู่ ติดกันเนี่ยนะใกล้กันมากสุดคือติดกันเนี่ยมันจะเท่ากับ1แลมดา ดังนั้นโจทย์ข้อนี้โจทย์ถามหาแลมดา เรามาดูกราฟนิดนึงก็ได้กราฟการทดลองอย่างนี้ เนื่องจากว่าการทดลองเนี่ยเวลาเราทดลองเนี่ยมันอาจจะดู การวัดกันอะไรเนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะก็จะทำให้กราฟก็มีลักษณะของจุดที่ได้จากการทดลองเนี่ยก็จะเป็นจุดประมาณนี้นะไม่อยู่บนเส้นตรงเป๊ะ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 อย่างเงี้ย ปกติมันไม่เป็นเส้นตรงเป๊ะทีเดียวครับ เราก็ลากเส้นแนวโน้มนะลากเส้นแนวโน้มแล้วก็ใช้ข้อมูล จากเส้นแนวโน้มตรงเนี้ยนะ เขาโอเคเรามาทำความเข้าใจนิดนึงว่า ไอ้วงกลมเนี่ยมันเกี่ยวอะไรนะ ถ้านักเรียนให้คลื่น นะเป็นอะไรกำเนิดคลื่นเป็นจุด แล้วก็ ให้คลื่นเคลื่อนที่ไป ให้คลื่นเคลื่อนที่ไป ออกไปทุกทิศทุกทางนะตรงนี้เป็นแรงกำเนิดคลื่น เป็นจุดปุ๊บมันก็จะเกิดคลื่นเป็นวงกลม นะ เกิด อันนี้ครูมองเอาแบบนี้กันมองในลักษณะที่ว่า เป็นคลื่นนะขยับไปเวลานะเวลาที่มันผ่านไปคลื่นก็ไอ้วงเนี้ยก็ขยายขึ้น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  ไอ้ตัวเนี้ย รัศมีวงกลมเนี่ยมันจะเท่ากับระยะที่คลื่น เดินทางไปได้นะเพราะว่าคลื่นเนี่ย เมื่อแหล่งกำเนิดคลื่นเป็นจุดเนี่ยคลื่นก็ จะแผ่ออกไปทุกทิศทุกทาง งั้นระยะทางเนี่ยเราก็วัดตามที่มันเคลื่อนที่ครับวัดตามที่มันเคลื่อนที่ไอ้ลูกศรอันนี้เขาเรียกรังสีเนาะรังสีก็เป็นตัวบอกทิศ การเคลื่อนที่ของคลื่น งั้นเราก็เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะ รัศมีทุกเส้นมันก็บอกระยะที่คลื่นเคลื่อนที่ไปได้นะเราก็วัด งั้นแสดงว่าตรงนี้ครับรัศมีเนี่ย มันคือระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ไปได้ว่า2วินาทีเนี่ยคลื่นเคลื่อนที่ไปได้10เซนติเมตร4วินาทีคลื่นเคลื่อนที่ได้ไปได้20เซนติเมตรอันนี้เราไม่ดูจุดนะเราไม่ดูจุดข้อมูลที่เราได้มาจากการทดลองแต่เราต้องดูที่ ความชันกราฟนะซึ่งเป็น แนวโน้มนะของการทดลองชุดนี้6วินาที ระยะเมื่อผ่านออกเมื่อจิ้มหลังก็หลังจากจิ้ม นาน6วินาทีเนี่ยหรือเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ย ตรงนี้ก็ คลื่นเคลื่อนที่ไปได้30เซนติเมตรอันนี้เราก็ นะ แล้วก็หานะจากกราฟรูปนี้ ด้านนี้เป็นระยะทางนะที่เคลื่อนที่ไปได้อันนี้เป็นเวลา ถ้าเราจับ ตัวนี้ตั้งแล้วหารด้วยตัวนี้ หน่วยของมันก็จะเป็น เซนติเมตรต่อวินาที อันนี้ก็คือเป็นหน่วยของความชันกราฟนั้นความชันกราฟรูปนี้ มันคืออัตราเร็วคลื่นครับ โอเคครับคราวนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์บอกอะไรเราบ้าง โจทย์บอกว่า สังเกต นะสังเกตคลื่นดล ที่เกิดขึ้น ได้ดังกราฟ นี่ตัวนี้ตัวเลขที่เขาบอกมาให้โจทย์บอกว่าความถี่ที่เกิดขึ้นก็คือ10เฮิรตซ์เขียนไว้ก่อน10เฮิรตซ์เฮิรตซ์ก็คือ1ส่วนวินาทีนะครับ เวลาเราแทนค่าลงไปในสมการเนี่ยหน่วยแบบนี้มันมองแล้วง่ายนะ เราไม่ใช้ตัว SD S Z นะเพราะว่าตรงนั้นมัน จะหารกันค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ก็ อ่านไม่เจออะไรแล้วกลับมาเจออีกประโยคนี้อีกประโยคนึง นะสองยอด คลื่นสองยอดคลื่นสองยอดที่อยู่ใกล้กันมากสุดห่างกันกี่เซนติเมตรเนี่ยอันนี้ก็ เป็นคำถามครับโจทย์ถาม งั้นโจทย์ถามหาไอ้ประโยคนี้ นะยอดคลื่นสองยอด อยู่ ห่างกันเท่าไหร่เนี่ยยอดคลื่นสองยอดถัดกันนั่นก็คือโจทย์ถามตัวความยาวคลื่นหรือแลมดา โอเคตรงนี้จากที่ข้อความอธิบายมานะก็ประมาณนี้ คราวนี้ก็มาดู กราฟบ้าง กราฟตัวนี้ บอกอัตราเร็วให้เรานะกราฟตัวนี้บอกอัตราเร็วให้เรา ซึ่งอัตราเร็ว v เท่ากับความชันกราฟ ความชันกราฟก็ง่ายๆฮะเราก็เลือก2จุดนะอันนี้ทบทวนเรื่องความชันกราฟนิดนึงเราก็เลือก2จุดที่ข้อมูลมันชัดนะ ครูก็เลือกจุดนี้เลย นะเลือก จุดนี้ จุดหนึ่ง แล้วก็จุดนี้จุดหนึ่ง ซึ่ง จุดเนี้ย ระยะ ที่ออกมาจาก แหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ยหรือว่ารัศมีของวงกลมเนี่ยเท่ากับ50เซนติเมตรนะ50เซนติเมตร ลบด้วยจุดนี้ก็คือ0หารด้วยนะแกนนอนมั่งแกนนอนตรงนี้คือ10วินาที แล้วถึงตรงนี้จุดนี้ก็คือ0ดังนั้นก็จะได้อัตราเร็วออกมาเท่ากับ5เซนติเมตรต่อวินาที โอเคก็ง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าโจทย์ บอกความถี่ บอกอัตราเร็วผ่านทางกราฟและถามหาตัวแลมดาก็สมการง่ายๆเนาะจากตัวนี้เลยจาก v เท่ากับแลมดา f อันนี้ถ้านักเรียน จำไม่ได้นักเรียนก็จำเป็นต้องทำโจทย์เยอะๆถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ นั่นแสดงว่านักเรียนยังทำโจทย์ไม่มากพอยังไม่พร้อมนะยังไม่พร้อมสำหรับการสอบ ก็ต้องทำให้พร้อมนะฝึกตัวเองให้พร้อม เมื่อพร้อมแล้วไปสอบนักเรียนก็จะได้คะแนนที่ ดี ก็ เราก็จะแก้สมการก่อนแล้วกันพอดีสมการมันง่ายเนาะแล้วก็แลมดาเท่ากับ v ส่วน f แทนค่าเลย v ก็คือ5เซนติเมตร ต่อ วินาที หารด้วยความถี่10 1ส่วนวินาที ตัวเลขหารกันได้ 0.5 หน่วยบ้างหน่วยเซนติเมตรต่อวินาที หน่วยก็ตรงนี้ก็คือ กลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปคูณนะคูณด้วยวินาทีส่วนด้วย1หน่วยก็ออกมาเป็นเซนติเมตรครับ ก็ได้แลมดาเท่ากับ 0.5 เซนติเมตร บังเอิญข้อนี้นะ โจทย์ถามในหน่วยเซนติเมตรดังนั้นเราก็ตอบได้เลยครับนะโจทย์ถาม นะอยู่ห่างกันกี่เซนติเมตรก็ตอบได้เลย นะตอบตามนี้เลยเราก็ได้หน่วยออกมา หน่วยก็จะเป็นตัวเช็ค คำตอบนะตัวเช็คว่าการคิดของเรานั้น มีโอกาสมากน้อยแค่ไหน นะที่จะคิดแล้วเราถูกต้องอะไรเงี้ยนะก็เป็นวิธีนะเป็นวิธีการหนึ่งที่แนะนำว่าให้นักเรียนใส่หน่วย ตลอดนะตลอด ทุกครั้งที่มีการแทนค่าด้วยตัวเลขอันนี้ก็ จะช่วยให้นักเรียนเช็คคำตอบได้ถูกต้องสำหรับตัวอย่างนี้ ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ